ครับในการติดเชื้อครั้งใหม่นี้นะครับที่เราพบกันเนี้ยการติดเชื้อค่อนข้าง รวดเร็ว แล้วก็พบคนไข้ที่ติดเชื้อได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับคลัสเตอร์เนี่ยมันเริ่มจากคลัสเตอร์ที่เป็นเชื้อที่ กลายพันธุ์เหมือนกับที่จากอังกฤษอาจจะไม่ได้มาจากอังกฤษก็ได้มันกลายพันธุ์ของมันเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคราวนี้เชื้อชนิดกลายพันธุ์ตัวนี้เนี่ย มันแพร่กระจายได้ง่ายกว่า ตัวเดิมเกือบสองเท่าก็พบในกลุ่มคนที่พบกันอย่างหนาแน่น ในกลุ่มสถานบันเทิงนะครับซึ่งเป็นคนที่ มีอายุน้อยนะครับอาการก็น้อย ก่อนที่จะเริ่มมีอาการก็มีระยะเวลานานเพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสแพร่เชื้อแพร่กระจายได้มากเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าเป็นเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะเชื้อชนิดนี้เนี่ย มันอยู่ ใน ลำคอเราเนี่ยในปริมาณค่อนข้างมากแต่ทำให้เกิดอาการ น้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่ากังวลนิดนึง การรับมือเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่ามันระบาดได้เร็วมันจะเหมือนกับครั้งครั้งแรกแต่เราต้องต้องเข้มงวดและเรารู้จักมันมากขึ้นนะครับอันที่หนึ่งคือเรื่องของ การ ที่จะต้องลดการเคลื่อนย้ายของคน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้เราติดวันหยุดในระยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไปก็ไปได้นะครับแต่ต้องระมัดระวังตัวด้วยการ การใส่หน้ากากเนี่ยนะครับไม่ใช่ป้องกัน เราติดเชื้อนะครับป้องกันที่จะ ไม่แพร่กระจายเชื้อไปให้คนอื่นโดยเฉพาะที่ผมบอกแล้วว่าการกลายพันธุ์จากเชื้อชนิดนี้เนี่ยมันทำให้ไม่ค่อยมีอาการ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปไหนมาไหนไปพบผู้ใหญ่วันสงกรานต์จะไปรดน้ำท่าน ใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ล้างมือให้สะอาดก็ไปได้นะครับแล้วก็พยายาม ล้างมือบ่อยๆนะครับอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองเนี่ยซึ่งสำคัญมากคือ เนื่องจากว่ามันพบในคนที่อายุน้อยลงนะครับแล้วพบในกลุ่มคนที่มีฐานะปานกลางค่อนไปทางดีคน กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีการเคลื่อนย้าย ตัวเองไปพบคนนู้นคนนี้ได้มากได้บ่อยเพราะฉะนั้นโอกาสแพร่กระจาย ก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสืบสวนสอบสวนโรคเนี่ย ก็อยากจะให้ทุกคนมีความ สำนึกว่าควรจะให้ข้อมูลให้ละเอียดนะครับไม่ต้องอายใครแล้วเป็นโรคนี้นะครับมันรู้กันอยู่แล้วเดี๋ยวก็เป็นกันเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็บอกกันว่าไปไหนมาไหนแล้วก็ควรจะให้ไปสอบสวนโรคสืบสวนโรคแล้วก็กักตัว กักบริเวณกันให้ให้ถูกต้องถูกกติกาแค่นี้เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะครับ